ครับผมตอนนี้ปัญหาเรื่องไมค์ก็ได้รับการแก้ไขแล้วต้องใจไมค์ที่มีสาย แจ็คเสียบเอานะ
ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ต้องกราบขออภัยครับเนื่องจากสัญญาณใช้ไม่ได้ อะไรก็ตามสู้ สายไม่ได้ เราตั้งจิตอธิษฐานนะครับเรากำลังจะ ถวายเครื่อง กล่าวเครื่องอาศิรวาทราชสดุดี แด่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของนครภูกำยาวนะครับ ท่านพญางำเมือง นะครับ ข้าพระพุทธเจ้า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในนามของส่วนราชการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชนชาวพะเยาทุกหมู่เหล่า ขอกล่าวคำอาศิรวาท ราชสดุดีแด่พญางำเมือง กษัตริย์ผู้ครองอาณาจักร ภูกำยาวลำดับที่ 12 ผู้ทรงสุขุมคัมภีรวะพระภาพ ทรงมี บุญญาธิการ เสด็จณที่ใด แดดก็บ่ร้อน ฝนก็บ่หำ จักให้บดก็บด จักให้แดดก็แดด พระองค์ทรง ทศพิธราชธรรม ปกครองบ้านเมืองด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ในรัชสมัยของพระองค์ อาณาจักรภูกำยาวเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองสูงสุด ข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงได้มา ร่วมชุมนุมณที่นี้ ด้วยความปิติโสมนัส เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พญางำเมือง หากพระองค์ เสด็จดำรงณสวงสวรรค์วิมานใด ขอได้โปรดทรงทราบด้วย ทิพยาน ถึงความสุจริต กตัญญูกตเวที ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันน้อมถวายเครื่องราชสักการะในครั้งนี้ ขออำนาจบารมีบุญญานุภาพ แห่งองค์พระยางามเมือง พร้อมทั้ง บูรพกษัตริยาธิราช แห่งอาณาจักรพะเยาในอดีตทุกพระองค์ ได้โปรดบันดาล ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒมงคล สมบูรณ์พูนผล ด้วยจตุรพิธพรชัย ไปตราบ นิจนิรันดร์เทิน
โอเคครับตอนนี้ก็ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าก็ได้ วางพานพุ่มแล้วก็ สักการะพ่อขุนงามเมืองกันเรียบร้อยนะพร้อมทั้งคณะผู้บริหาร เดี๋ยวสักกำเขาจะไป ดูบรรยากาศตีเวทีกันต่อครับว่า จะมีพิธีการอะไรอย่างต่อแหมนะฮะ ตอนนี้ในส่วนของ การวางพานพุ่ม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ พานพุ่มสวยงามมากครับ นี่ฮะขอบคุณงามเมืองนะฮะ ได้แสงไฟแล้วสวยงามขึ้นแหมจัดนัก <laughs> สวยงามมากเลยครับนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้าครับว่า กิจกรรมจะมีอะไรอย่าง กันแฮม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ